สวัสดีค่ะพบกับเล่ห์ร้ายกลรักกามเทพตอนที่ยี่สิบหกครอบครัวสุขสันต์ตอนจบ แม่ครับ มาดูนี่แล้วสิครับน้องมินิคลานแล้ว เสียงร้องเรียกของน้องพัดดังมาจากห้องนั่งเล่นทำให้คุณแม่คนสวยต้องวางมือจากการเก็บผ้าใส่ตู้หันมามองตามเสียงเรียกของลูกชาย ไหนๆน้องพัดว่าอะไรนะครับ เสียงหวานเอ่ยถามลูกชายอีกครั้งก่อนสายตาเธอจะปะทะเข้ากับน้องมินิลูกสาวคนเล็กวัยแปดเดือนที่ตั้งคลานเป็นครั้งแรกอย่างดีใจ น้องมินิคลานแล้วครับคุณแม่ เสียงเล็กๆดังขึ้นเป็นภาพที่ดูแล้วช่างน่ารักน่าเอ็นดู กนกจันทร์ย่อตัวลงอุ้มน้องมินิขึ้นมาแนบอกเธอรู้สึกดีใจที่ลูกสาวคนเล็กมีพัฒนาการเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว หิวแล้วหรือคะมินิ เธอถามเด็กน้อยที่ยังไม่ประสาทเท่าไหร่ด้วยน้ำเสียงอบอุ่นแฝงไปด้วยความรัก ว่าไงจ๊ะสามคนแม่ลูกกำลังทำอะไรอยู่ เวคินเอ่ยถามเมื่อเขาเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าภรรยาและลูกน้อย น้องผัดย่อตัวลงก่อนจะทำท่าคลานเลียนแบบน้องมินิและชูมือให้บิดาอุ้มบ้างเหมือนกัน คนเป็นพ่อก็ยิ้มรับมุกย่อตัวลงอุ้มบุตรชายวัยเจ็ดขวบเอาไว้ วันนี้น้องผัดกวนคุณแม่หรือเปล่าครับ เปล่าครับวันนี้น้องผัดช่วยคุณแม่เลี้ยงน้องมินิด้วย น้องผัดเงยหน้าขึ้นมาตอบพ่อขิงด้วยรอยยิ้ม แต่คุณพ่อว่าตอนนี้น้องผัดน่าจะเข้านอนได้แล้วนะครับผู้เป็นพ่อบอกหันไปมองทางภรรยาด้วยรอยยิ้ม แล้วน้องมินิจะหลับหรือยังกนกฉันว่ากนกพาลูกไปส่งให้พี่เลี้ยงได้แล้วนะนี่มันก็ดึกแล้ว เดี๋ยวก่อนก็ได้น้องมินิยังไม่หลับเลยว่าแต่คุณคิงเถอะทำไมวันนี้กลับสักค่ำมืดเลยล่ะคะ พอดีเจ้าคิมกับปานะสิสองคนนั้นพาน้องพลอยไปหาหมอพี่เลี้ยงเขาโทรมาบอกว่าน้องพลอยตัวร้อน เจ้าคิมกับปานก็เลยขอตัวกลับก่อนจะพาน้องพลอยไปหาหมอ อ้าวน้องพลอยไม่สบายหรอกหรือคะกนกจันทร์ถามขึ้นด้วยความเป็นห่วงแต่ยังอุ้มน้องมินิเดินไปเดินมากล่อมให้ลูกน้อยหลับเพราะไม่บ่อยนักที่เธอจะได้อยู่กับลูกสาวคนเล็กแบบนี้ ทุกวันต้องออกไปทำงานแต่เช้ากลับมาบางทีน้องพัดกับน้องมินิก็หลับเสียแล้ว แล้วนี่คุณทานอะไรมาหรือยังเดี๋ยวกนกให้อ้อยทำอะไรให้ทานไหมคะ เวคินละสายตาจากลูกชายบนตักเงยใบหน้าคมสันขึ้นมามองภรรยาด้วยความรัก นับตั้งแต่แต่งงานกันมาจนถึงวันนี้เขากับภรรยาไม่เคยทะเลาะกันอีกเลย ภรรยาเขาดูจะมีเหตุผลมากกว่าที่เขาคิดเสียอีกหรือตอนนั้นอาจเป็นเพราะพวกเขาเป็นอริกันหรือเปล่า นิสัยแบบนี้เขาเลยไม่เคยได้สัมผัส ฉันทานมาเรียบร้อยแล้วล่ะขอบคุณมากที่เป็นห่วง ไม่เป็นห่วงคุณเราจะให้กนกเป็นห่วงใครล่ะคะ คุณพ่อกับคุณแม่ต้องไปส่งน้องพัดที่โรงเรียนอีกนะครับ ได้สิครับ เวคินพยักหน้าเงือกงักตอบรับคำพูดของลูกชาย และหันไปมองภรรยาที่ยืนส่งยิ้มมาให้อย่างอ่อนหวาน ว่าแต่ตอนนี้น้องพัดต้องไปนอนแล้วล่ะครับ ไปเดี๋ยวคุณพ่อจะอุ้มน้องพัดไปส่งถึงเตียงเลย ก้มลงมาบอกลูกชายพร้อมกับลุกขึ้นยืน แล้วเดินตรงไปทางประตูเล็กที่เชื่อมระหว่างห้องนอนใหญ่กับห้องนอนเล็กของลูกชาย งั้นน้องมินิก็นอนได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาไปนอน กนกจันทร์ก้มลงมาหอมแก้มลูกสาวทั้งซ้ายขวา ก่อนจะก้มลงมาหยิบขวดนมใบเล็ก เดินออกมาจากห้องนอน ตรงไปยังห้องพี่เลี้ยงที่อยู่ตรงข้ามกับห้องนอนเธอและสามี เวคินเดินออกมาจากห้องน้ำอย่างสบายตัว หลังจากพาเจ้าลูกชายจอมดื้อเข้านอนได้สำเร็จ เขาก็ตรงไปอาบน้ำทันที วันนี้เหนื่อยล้ามาทั้งวัน ช่วงนี้งานที่บริษัทก็ค่อนข้างยุ่ง เพราะใกล้จะสิ้นปีแล้ว งานที่ค้างค้างก็จำเป็นที่จะต้องจัดการเคลียร์ให้เรียบร้อย หยิบผ้าเช็ดตัวผืนเล็กขึ้นมาเช็ดผมที่ยังคงเปียกชื้นให้แห้ง หันไปมองภรรยาที่กำลังจะเดินขึ้นเตียง จ้องมองร่างบางที่ยวนตา ยวนใจนั้นอย่างเจ้าเล่ห์ ภรรยาเขามีลูกสองคนแล้ว แต่รูปร่างยังคงสภาพเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เอวบางร่างน้อย ไม่มีไขมันส่วนเกินเลย ถึงจะแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แต่เขาก็ยังคงหึงหวงตามเฝ้าตามดูแล ถ้าภรรยาสาวจะต้องเข้าสำนักพิมพ์ ไม่ต้องการให้เจ้าบรรณาธิการหนุ่มคนนั้นได้อยู่ตามลำพังกับภรรยาเขาเสียละ สายตามันบ่งบอกถึงความเจ้าชู้ ผู้ชายด้วยกันดูออก อย่าว่าเลยขนาดแทนคุณ ยังคงแวะเวียนมาที่บ้านบ่อยๆ ไอ้เพื่อนคนนี้ก็ไว้ใจไม่ค่อยได้เช่นกัน เผลอเป็นไม่ได้ จะต้องชวนภรรยาเขาออกไปเที่ยวตลอด รู้อยู่ว่าเขาหึง แต่ก็ยังแกล้ง คิดแล้วมันน่าเจ็บใจจริงๆ จะนอนแล้วเหรอ เสียงเข้มเอ่ยถามขึ้น หลังจากเช็ดผมแห้งยืนมองภรรยาแสนสวยอยู่นาน โยนผ้าเช็ดตัวผืนเล็กใส่ตะกร้า เดินตรงไปยังเตียงกว้างอย่างเจ้าเล่ห์ ใบหน้าหวานหันมามองสามีด้วยความสงสัย ทันทีที่เห็นดวงตาเจ้าเล่ห์เธอถึงกับถอนหายใจหืดหัดขึ้นมาทีเดียว อย่าเชียวนะคุณคิง วันนี้กนกเหนื่อยมาทั้งวัน จะนอนแล้ว อะไรกัน ชายหนุ่มทำน้ำเสียงเศร้า ทันทีที่โดนภรรยาสาวห้าม ย่อตัวลงนั่ง ก่อนจะส่งสายตาอ้อนวอนอย่างขอความเห็นใจ คืนนี้ไม่ได้เหรอที่รัก น่านะ เราสองคนไม่ได้ออกกำลังกายกันมานานแล้วนะ อย่ามาทำเสียงแบบนี้นะคะคุณคิง วันนี้กนกเหนื่อยจริงๆนะ เธอบอกสามีเสียงอ่อยๆ วันนี้เธอเหนื่อยมาทั้งวัน กว่าจะเสร็จจากประชุมบอร์ดผู้บริหารบริษัทในเครือเทพสุริยากรุ๊ป ก็ทำเอาเธอแทบหมดแรง เวคินส่งสายตาออดอ้อน ก่อนจะล้มตัวลงมาทาบทับร่างบาง ส่งยิ้มหวานให้อย่างเอาใจ ก้มใบหน้าคมลงมาสบซอกคอสีสวยอย่างหลงไหล เขาชอบผิวสีแทนของภรรยาเป็นที่สุดมันดูสวยงามเวลาโดนแดดก็สวยใส่เสื้อผ้าชุดไหนก็สวย ไม่รู้ละคืนนี้เราไม่รอดฉันแน่ เสียงเข้มก้มลงมากระซิบด้วยน้ำเสียงแตกพร่า แต่คุณคิง ไม่มีแต่ห้ามขัดขืนไม่งั้น เวคินเงยใบหน้าขึ้นมามองใบหน้าหวานที่ตอนนี้แดงขึ้นมาอย่างเขินอาย จ้องมองริมฝีปากบางอย่างหลงไหลประทับริมฝีปากหนาลงเรียวปากบางได้รูปทันที ไม่นานบทเพลงรักก็ดำเนินไปอย่างอ่อนหวานนุ่มนวลทว่าสุขุมเปรียบดั่งพวกเขาหลุดเข้าไปอยู่บนแดนสวรรค์ในโลกที่มีเพียงแค่เขาเพียงสองคน ไออุ่นอ้อมกอดความสุขความปรารถนาในค่ำคืนนี้ช่างดูงดงามและอ่อนหวานเหมือนเชกเช่นทุกค่ำคืนที่ผ่านมา ช่างหวานซึ้งอยู่ในหัวใจรักของเขาและเธอตราบนานเท่านาน จบบริบูรณ์